สวัสดีค่ะ มาเลาะเบิงอ่างหินสะแนนค่ะ เป็นถนนชนบทจากบ้านบงคำนะคะพี่น้อง อ่างหินสะแนนค่ะ คนหาปูหาปลาพี่น้องน้ำก็จะแห้งหมดแล้วน้ำนี่ วิวปานภูเขาเลย วิวดีขนาดเลย นี่ค่ะ พ่อใหญ่เลี้ยงควายอยู่ใส่ได้เนาะ สูงมากค่ะพี่น้องเนี่ย น้ำแห้งหมดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำบ่ค่อยหลายแล้ว เข้าทางนี้บ่มีน้ำเลยเลืองหมดแล้วพี่เอ้ย ปะทิ่มหมดแล้ว น้ำบ่พอค่ะพี่น้องเอ้ยน้ำไปไวขนาดปีนี้ แม้แต่จริงเราวิ่งเซตนี้ก็ได้เดี๋ยวเนาะพี่เนาะ
มานาดีเลี้ยวเข้านาดีมา
เออ
ใกล้สิหมด
หมดแล้ว แห้งหมดแล้ว มันนี่ก็ล่ามหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนมันคึกคืนขนาดอยู่นี่ เป็นร้านค้าของไอ้นั่นนะคะในตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นศูนย์รวม ว่าตรงไปเลยเหรอพี่ ตรงเลย
ทางบ่ยากทางบ่ดีว่ะ
แต่ก่อนตรงนี้เป็นที่ล่องแพนะคะ ของหินสะแนนนะคะพี่น้อง คนจะเยอะมากสมัยนั้นค่ะ แต่ตอนนี้นะปิดกิจการค่ะ ปิดกิจการลง ด้วยเพราะอะไรแม่เพียวก็บ่ทราบนะคะ
เรียก
โอ้รถเท่านี้เนาะรถนี่บอนั่นเลยวะรถนี่ โอ้ควาย อ้วนเนาะ ลูกน้อยอ้วน
เออ เออกินหญ้ากินน้ำกิน
อ้วนขนาดเลย
ว้าวมาจากทางไหน
ถ่ายรูปถ่ายรูป อันนี้ก็เป็นแพนะคะพี่น้อง เป็นแพแต่สมัย 7-8 ปีที่แล้วค่ะ อันนี้เป็นหมู่บ้านเลาะอ่างหินสะแนนค่ะ ค่ะ บ้านก็ห่างๆกันนะคะพี่น้องบ่ค่อยหลายบันไดเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ก็เป็นถนนชนบทอีกที่หนึ่งค่ะ แต่อยู่ริมอ่าง ปลูกมะเขือได้เขียวๆนะ ลำมันค่ะพี่น้องเบิ่งนี่เตรียมจะปลูกกันแล้วค่ะ
โอ้เหมือนต้มเหมือน
เป็นร้านค้าเนาะ โอ้มะม่วงไข่ ดกขนาด บ้านก็ห่างๆค่ะบ้านนี้ บ้านนี้มีจากหลังคาหลังรู้แล้วก็อยากห่างๆพี่น้องมีโคกพี่น้อง อันนี้เราร้านคงร้านค้าได้นี่เนาะขาย น้ำปอกน้ำปั่นได้ ต่อไปก็ เป็นถนน ลูกรังแดงค่ะดินแดง ป่าจิกป่าหังพี่น้อง ชนบทขนาดเลยค่ะป่าเห็ด ยามเห็ดออกของสิลายขนาดเนาะโซนนี้นะ มีสี่แยกวัดใจนะคะ แม่นดูว่าเป็นดินลูกรังเนาะแต่ว่ากว้างเนาะ ถนนกว้างค่ะโซนนี้นะไฟฟ้าถึงแล้วเด้อ มีไฟฟ้าแล้วนะคะพี่น้อง ถนนกว้าง ผสมก็อยู่ในโคกในดงค่ะ มีดินแดงแล้วก็มีคอนกรีตผสมค่ะพี่น้อง